สวัสดีครับเปเล่ Filmmaker ครับ จากเพจ My House Studio แล้วก็ YouTube Channel My House Studio ครับ วันนี้เราจะมาเอ่ยถึง Black Magic 6K ตัวนี้กันครับทำไมต้อง มาให้ดู จริงๆแล้วผมจะกล่าวถึงเรื่องนี้ครับ IR Cut Filter เจ้าปัญหาของ Black Magic ที่ทุกคนต้องเจอใน 6K และก็ 4K นะครับ เกิดขึ้นได้ไงเชื้อราครับ เชื้อราที่ไปกัดกร่อนกัดกิน แล้วฝังตัวอยู่ใน IR filter IR cut filter นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ซึ่งเกิดปัญหาคือเชื้อราไปกัดกร่อนไปอยู่เกาะ แล้วก็ทำการล้างไม่ได้ครับ พอมันกินแผ่นฟิล์มข้างใน ต้องเปลี่ยนใหม่เท่านั้นนะครับทำไงส่งศูนย์ไงครับ จะเปลี่ยนใหม่ ซึ่งวันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนเองครับ มาดูกันว่า จะพัง จะเจ๊งหรือใช้งานได้ปกติ ผมเลยทำการนี่ครับ สั่งใน eBay ราคาประมาณไม่ถึง 2,000 รวมส่ง สั่งไปเมื่อวันที่ 27 มีนาคมถึง 10 เมษายน แต่ในแอปพลิเคชันบอกว่าถึง 25 พฤษภาคม ถึงก่อนกำหนด เอาละครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องพูดเยอะเรามาเปลี่ยนกันเลย ขั้นตอนแรก นี่ครับ IR Cut Filter ที่มาในกล่องจาก China ส่วนตัวนี้คือเครื่องมือ เราจะทำการ ลอกถลกหนังไอ้ตัวนี้ออกมาก่อน เปิดฝาครับ นี่เลยครับ เจ้า IR Cut Filter ตัวปัญหามองเห็นไหมครับ นะครับ ซึ่งผมไม่สามารถซูมได้เพราะว่าเป็นกล้อง 6K Pro ที่กำลังถ่ายอยู่นะครับตอนนี้ มันเป็นจุดๆเหมือนเซ็นเซอร์โดนเชื้อรานะครับ แต่ว่า เจ้าตัว 6K เนี่ยจะเป็น IR Cut Filter กรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราจะทำการเปิดฝาก่อนนะครับ เอาแบบไม่ต้องคัดเลยนะฮะ ดูทำตามไปพร้อมกันเลย ก็ถ้าใครใจไม่ถึงไม่แนะนำนะครับ ในการทำ แบบนี้ ซึ่งเสี่ยงต่อการหมดประกันนะครับ จริงๆแล้วกล้องเขารับประกันปีหนึ่ง ก็ ตัวนี้คือหมดประกันแล้วนะครับ จุดแรกนะครับเราจะถอดไอตัวเมาส์ก่อน น่าจะเป็นหกเหลี่ยม2 มิลนะครับเท่าที่จำได้ นี่ครับ หกเหลี่ยม2 มิล เปิดตรงนี้ มีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ เอานี่เลยเดี๋ยวหายนะครับ ระวังอย่าให้น็อตหายนะครับถ้าน็อตหายเมื่อไหร่ก็ สวยนะครับ บางคนกลัวว่าถ้าซ่อมไปแล้วกลัวพัง ไม่ต้องกลัวนะครับเราซื้อมาใช้ครับเราไม่ได้ซื้อมาบูชานะครับบอกคำเดียวเลย นี่ครับ3ตัวละ ไม่ได้แกะยากอย่างที่คิดนะครับง่ายๆ ซึ่งต้องมีความบ้าบิ่นพอสมควรนะครับเพราะว่ากล้องตัวหนึ่งมันเกือบแสน นี่ครับน็อต4ตัว นี่ครับ เปิดปั๊บขึ้นมาฮะยกขึ้นมาเลย นี่นะครับ เอาอย่างนี้ แล้วก็ไอตัว สปริงรองเมาส์นะครับที่จะอยู่ในตัวนี้ อย่าให้หลุดหายออกจากกันนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องดึงออกก็ได้ออกก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย น็อตตัวเล็กอีกนะครับ1 2 3 3ตัวครับใช้ไขควงเล็ก โดยระมัดระวังนะครับ3ตัวน็อต3ตัว ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องให้นะครับ มันจะไกลเกินไป ทำการใช้ น็อตออกมาครับน็อตตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับ แล้วก็ยก ตัวนี้ออกมา ง่ายๆ อย่างนี้ครับ นี่ครับ IR อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งจะมีเป็นโอริง เป็นลูกยางเขาเรียกว่าแผ่น เรียกอะไรยางรองนะครับ ซึ่งดึงออกมาได้เลย บางตัวก็อาจจะง่าย บางตัวอาจจะยากนะครับแล้วก็ใช้ทำการ แคะแซะแงะ นะครับ ทำการดึงออกมาครับ นี่ครับ ในนี้ไม่มีอะไร จะไม่ว่าน็อตแค่ ข้างนอก4ตัวข้างใน3ตัวคือยึดตัวนี้ แค่นี้ครับเพื่อป้องกัน IR หลุด นี่ครับเห็นไหมมองเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเม็ด IR นี่เราก็จะ เป่าลมนิดนึงเผื่อมีฝุ่น ในเซ็นเซอร์นะครับ ระวังอย่าให้ฝุ่นเข้าไปในเซ็นเซอร์ มันจะเกิดปัญหาคือเดี๋ยว แล้วก็ยกออก เรามาแกะดูว่า ในนี้มีอะไร ซึ่งซีลมาอย่างดีนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ซิลิโคน รอบหมดแล้วครับเราก็ทำความสะอาด นะครับให้เรียบร้อยโดย เป็นผ้า นะครับเหมือนผ้าเช็ดมือถือนะครับ จะให้ซิลิโคนแข็งตัวนะครับ จากนั้นรอให้ซิลิโคนแข็งตัว นะครับถ้ารีบก็คือใช้เครื่องเป่าลมร้อน นะครับจะซึมซับเข้าไปเพื่อยึดติดกับ IR filter IR cut filter ให้ติดอยู่กับ ขอบวงแหวนตัวนี้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปล่อยซิลิโคนแห้ง เต็มที่ จริงๆแล้วต้อง 24 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ซิลิโคนนั้น แข็งตัว แต่เราคิดว่า ช่างมันเถอะ และนี่คือการเปลี่ยน IR cutfilter นะครับ Blackmagic 6K นะฮะ นี่เศษเดิมแตกทิ้งไปเลยครับ ตัวใหม่ ใสปิ๊งใช้อะไรกว่าเดิมครับ ใช้งบแค่ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับในการเปลี่ยน แต่ต้องมั่นใจด้วยว่าตัวเองเปลี่ยนได้ ถ้าไม่มั่นใจ ส่งศูนย์นะครับ ถ้ามั่นใจ ทำเลยครับ อุปกรณ์มีแค่ไขควงแล้วก็หกเหลี่ยม 2 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ซิลิโคนใส ซิลิโคนทำตู้ปลานะครับ แล้วก็ IR filter หรือ IR cutfilter สั่งที่ eBay มี Amazon มี แล้วก็ B&S มีนะครับ เมืองไทยก็มี ขอบคุณมากที่ชมคลิปจนจบนะครับ หวังว่าทุกคนจะทำได้เหมือนผมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ